สวัสดีค่ะ พบกันเป็นอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เอ้ย หกสิบห้า นะคะ ศุกร์ที่แล้วเราคุยกันไว้ว่าราคาทองคำถ้าเขาทำระดับต่ำสุดนะคะ ต่ำกว่าระดับต่ำสุดก่อนหน้าที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขาจะลงมาหาฐานนะคะ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ โดยรวมวันศุกร์ที่แล้วราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงโดยที่มีปัจจัยพื้นฐานอันนึงค่ะที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวลงอย่างชัดเจนนะคะ ต่อเนื่องมาจนถึงเมื่อคืนนี้แล้วก็เช้านี้มีความคืบหน้าอะไรในตลาดที่ทำให้ทองคำมีการอ่อนตัวลงมาต่อเนื่อง แล้วเดี๋ยวเราไปวัดเป้ากันนะคะว่าจุดซื้อคือตรงไหนนะคะ จุดไหนจุดดีด จุดไหนคือเป้านะคะสำหรับ upside corrective อันนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในตลาดทองคำนะคะเบนขออนุญาตเริ่มต้นด้วยปัจจัยพื้นฐานก่อนละกันนะคะว่ามีอะไรส่งผลกับทองคำบ้าง แน่นอนค่ะใครดูราคาในช่วงเย็นๆค่ำๆของวันศุกร์นะคะ ราวๆหกโมงกว่าๆทุ่มหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าทองคำพยายามทรงตัวอยู่ในระดับสูงสักระยะ ก่อนที่จะปรับตัวลงแรงในทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาค่ะข่าวนี้คือการแสดงความเห็นของคุณวลาดิเมียร์ปูตินนะคะ ผู้นำรัสเซียค่ะ บอกว่าเขาเห็น certain positive shift นะคะ ก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะคะ ระหว่างการเจรจาของรัสเซียแล้วก็ยูเครน ซึ่งหลังจากข่าวนี้ออกมาปุ๊บค่ะ ตลาดมีความหวังทันทีนะคะ มีความหวังว่ารัสเซียกับยูเครนจะสามารถหาข้อตกลงยุติการสู้รบกันได้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตลาดในทันควันนะคะวันศุกร์ที่ผ่านมาพอมีความหวังในตลาดว่ารัสเซียกับยูเครนเขาจะตกลงกันได้ ก็เกิดแรงซื้อสินทรัพย์เสี่ยงค่ะ พร้อมกับเกิดแรงขายสินทรัพย์ปลอดภัยพร้อมๆกันนะคะ อย่างวันศุกร์ที่แล้วค่ะ พอมีข่าวคุณปูตินปุ๊บนะคะ มีแรงขายพันธบัตรในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ก็เป็นที่มาที่ทำให้บอนด์ยิลด์หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีค่ะ ดีดตัวขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือ สองเปอร์เซ็นต์ ในทันทีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ พอมาดูตัวสัญญา Futures นะคะ ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย พอมีข่าวคุณปูตินปุ๊บ จะเห็นได้ว่าสินทรัพย์เสี่ยงค่ะ ตอบสนองในเชิงบวกทันทีนะคะ ดีดตัวขึ้นในทันทีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แสดงให้เห็นค่ะว่ามีแรงซื้อสินทรัพย์เสี่ยงเข้ามาในช่วงกลางคืนหรือว่าค่ำๆของวันศุกร์ขานรับข่าวดีนะคะ ที่คุณปูตินบอกว่าการเจรจามันคืบหน้าเชิงบวกนะคะแน่นอนค่ะ ทองคำเองก็ตอบสนองเชิงลบ เพราะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ บวกรวมกับการที่บอนด์ยิลด์เขาดีดตัวขึ้นเคลื่อนไหวเหนือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นที่มาค่ะ ตอนเราคุยกันเนี่ยราคาทองคำอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็วัดเป้ากันไว้ด้วยนะคะว่าทองคำเนี่ยเขาอาจจะมีแนวต้านแนวปล่อยของในระยะสั้นๆแถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเขาก็ขึ้นไปได้แค่เป้าเราตรงนั้นค่ะหลังจากนั้นก็ปรับตัวลงจากข่าวคุณคุณปูตินนะคะแล้วก็ break out low เดิมของราคาทองคำในช่วงวันก่อนหน้าบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะจนกระทั่งลงไปทำระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะเป็นเป้าเราด้วยนะคะแต่จะเห็นได้ว่าวันศุกร์ค่ะพอมีลงมา test เป้าปุ๊บราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งค่ะเรียกได้ว่าดีดตัวขึ้นจนมีความหวังเลยนะคะว่าชุดการปรับตัวลงจะจบแล้วนะคะจาก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยราคาทองคำขึ้นมาแตะ high บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce เลยนะคะข่าวที่ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงในวันศุกร์จาก low คืออะไรนะคะมีหลายๆจุดค่ะจุดแรกเลยก็คือถึงแม้ว่าคุณปูตินจะบอกว่ามีความคืบหน้าเชิงบวกเกิดขึ้นในระหว่างการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่ดูเหมือนว่าสหรัฐแล้วก็ชาติพันธมิตรนะคะก็ยังเดินหน้าคว่ำบาตรรัสเซียต่อไปนะคะทั้งจากสหรัฐเองทั้งจากสหภาพยุโรปเองเนี่ยนอกจากนี้ค่ะ ในช่วงคืนวันศุกร์ก็มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาแย่เกินคาดค่ะตัวเลขที่ว่านั้นก็คือตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากมหาลัยมิชิแกนนะคะตัวนี้เนี่ยปรากฏว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคประจำเดือนมีนาคมค่ะปรับตัวลดลงแต่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะคะถือว่าลดลงจากเดือนที่แล้วแล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ด้วยว่าจะอยู่ที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดสี่ นะคะสาเหตุที่ทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคตกต่ำขนาดนี้ค่ะเป็นใครไปไม่ได้เงินเฟ้อนั่นเองค่ะการคาดการณ์เงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ตัว ยู เอส Confidence นะคะตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยปรับตัวลงแรงค่ะพอตัวเลขนี้ออกมาแย่เกินคาดก็เลยเป็นตัวหนึ่งค่ะเป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนให้ทองคำฟื้นตัวขึ้นจากโลบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ขึ้นมา test low บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce แต่ดูเหมือนว่าเทคนิคทองคำก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะคะแล้วก็แรงขายในตัวตลาดทองคำก็เกิดขึ้นเป็นระยะค่ะถามว่าแล้วอะไรที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นไปได้แค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นต้องบอกค่ะว่าสัปดาห์นี้มีสองเรื่องใหญ่ๆที่ยังกดดันทองคำอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะคะว่าอะไรที่ทำให้ทองคำตั้งแต่เช้าวันนี้ในตลาดเอเชียถูกขายลงมานะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยลงต่อด้วยจากภาพนี้นะคะลงมาเคลื่อนไหว test ใกล้ๆ low ของวันศุกร์บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยเบนขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะคะเรื่องการคาดการณ์การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดค่ะอย่าลืมนะคะว่าเฟดจะมีการประชุมกันสองวันในวันอังคารแล้วก็วันพุธที่จะถึงนี้ค่ะตัวเลขเงินเฟ้อที่เปิดเผยมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐยังอยู่ในระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะคะตัวเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแตะ เจ็ด จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการคาดการณ์ตอนนี้ในตลาดมองว่าเฟดจะยังคงเดินหน้าคุมเข้มนโยบายทางการเงินต่อไปเพื่อสกัดเงินเฟ้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชุมรอบนี้ยังไงซะเฟดก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆค่ะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นการคาดการณ์ว่าสหรัฐหรือว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันทองคำณขณะนี้หนึ่งแล้วนะคะสองค่ะ อะไรที่ทำให้น้องถูกขายลงมานะคะ ต้องบอกก่อนว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆแล้วรัสเซียกับยูเครนเขาก็ยังตุ้มตามกันนะคะ ล่าสุดเนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียเขามีการโจมตีฐานทัพยูเครนนะคะในเมืองยาวาริฟนะคะ ซึ่งเมืองยาวาริฟเนี้ยเห็นเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเขาติดกับพรมแดนโปแลนด์เลยนะคะ โปแลนด์เป็นหนึ่งในสมาชิกนาโต้นะคะ แล้วก็การโจมตีเมืองยาวาริฟเนี่ยตัวฐานทัพยูเครนในยาวาริฟเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่ควรจะกระตุ้นแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยใช่ไหมคะ แต่วันนี้ไม่เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะอะไร เพราะว่านี่ค่ะ รัสเซียกับยูเครนค่ะ เขายังคงเดินหน้าเจรจากันต่อไปนะคะ ล่าสุดเนี่ยการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพิ่งเริ่มต้นมาในช่วงประมาณ สอง ชั่วโมงที่แล้วตามเวลาของยูเครนเลยค่ะ แล้วก็ท่าทีก่อนการประชุมร่วมกันนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นไปในเชิงบวก บวกที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าบวกกันนะคะ แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายค่ะ รัสเซียเอง ยูเครนเองเนี่ยมีความหวังนะคะว่าการเจรจารอบนี้เนี่ยใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้ว วันนี้เป็นไล่ความเห็นของแต่ละท่านที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในรอยเตอร์กันนะคะ ว่าแต่ละท่านมีความเห็นอย่างไร เริ่มต้นที่ผู้แทนการเจรจาฝ่ายยูเครนก่อนค่ะ เป็นที่ปรึกษาคุณเวเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนด้วยนะคะ เขาพูดในวิดีโอที่โพสต์ออนไลน์เมื่อช่วงเช้าของวันนี้เอาไว้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยรัสเซียเริ่มพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์แล้วนะคะ แล้วก็ในมุมมองผู้แทนการเจรจาฝ่ายยูเครน บอกว่าเราอาจจะบรรลุผลลัพธ์บางอย่างนะคะ เป็น some result นะคะ ภายในเวลาไม่กี่วันข้างหน้า นี่คือฝั่งยูเครนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ผู้แทนฝั่งเจรจาก็พูดใกล้ๆกัน คล้ายๆกันค่ะ บอกว่าการเจรจามีความคืบหน้าอย่างมาก ตัวเขาเองเนี่ยก็มีความหวังนะคะว่ามันจะคืบหน้าเพิ่มขึ้นในไม่อีกกี่วันข้างหน้านะคะ โอ้โห พูดเหมือนกันเลยค่ะว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ ในฝั่งของสหรัฐค่ะ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเองก็แสดงความเห็นในเชิงบวกเช่นเดียวกัน บอกว่ารัสเซียกำลังแสดงสัญญาณบางอย่างที่แสดงถึงความเต็มใจในการมีส่วนร่วม เพื่อที่จะเจรจาหาข้อยุติที่มันทำให้มีผู้คนล้มตายเกิดผู้อพยพหลายล้านรายนะคะ ก็เลยเป็นที่มาสำคัญค่ะว่าตอนนี้ตลาดมีความหวังค่ะ เป็นโฮปนะคะ เป็นความหวังว่า รัสเซียกับยูเครนการเจรจาจะใกล้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะคะ hope เหล่านี้เองค่ะส่งผลยังไงกับทองคำแน่นอนค่ะส่งผลทำให้ทองคำค่ะมีการอ่อนตัวลงมานะคะล่าสุดก็ลงมาเคลื่อนไหวราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะมาดูกันดีกว่าว่าตลาดตอบรับยังไงนะคะเป็นขออนุญาตเปิดสดเลยไปดูตัวสัญญา Futures ค่ะวิธีการดูนะคะว่าตัวตลาดหุ้นสหรัฐในคืนนี้เนี่ยจะเปิดบวกเปิดลบยังไงเราสามารถดูตัวสัญญา Futures หุ้นของสหรัฐได้ค่ะเป็นเอ่อเป็นอาจจะเป็น Dow Jones Futures นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Futures นะคะวันนี้เป็นเปิดจาก Bloomberg นะคะไปคลิกคำว่า Futures นะคะเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสัญญา Futures หุ้นของสหรัฐเขาเคลื่อนไหวอย่างไรจะเห็นค่ะว่า Dow Jones Futures ตอนนี้บวกอยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบเจ็ด จุดนะคะแล้วก็ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Mini Futures เนี่ยบวกอยู่ประมาณ สี่สิบแปด จุดนะคะ NASDAQ เองก็บวกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จุดด้วย อันนี้บ่งชี้อะไร บ่งชี้ว่าความหวังนะคะว่าการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนอาจจะเป็นไปในเชิงบวกทำให้นักลงทุนกลับเข้าซื้อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นแล้วก็กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นเองนะคะนี่คือที่มาที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมาแต่เป็นเชื่อว่าเรื่องสองเรื่องนี้ค่ะก็คือเรื่องของการเจรจาระหว่างรัสเซียยูเครนนะคะรวมถึงเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดทิศทางทองคำในสัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยววันอังคารวันพุธนะคะเราจะมาติวเข้มเรื่องของเฟดกันค่ะว่าตลาดคาดการณ์เกี่ยวกับผลการประชุมเฟดรอบนี้อย่างไรบ้างแล้วจะมี scenario ที่เกิดขึ้นกับราคาทองคำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันโพลต่างๆนะคะแล้วก็อะไรที่ต้องติดตามนะคะแต่วันนี้เป็น wrap up ก่อนดีกว่าค่ะว่าในสัปดาห์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่อาจจะส่งผลกับการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะเบนขออนุญาตเริ่มต้นอันแรกก่อนอันแรกก็แน่นอนค่ะการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะข่าวมักจะมาปุบปับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเห็นการเคลื่อนไหวผิดปกติในตลาดเนี่ยเริ่มหาข่าวเกิดเลยนะคะว่าจะมีเรื่องของรัสเซียยูเครนหรือเปล่าเรื่องที่สองคือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่ะสัปดาห์นี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายตัวที่มีความสำคัญนะคะเริ่มต้นตั้งแต่วันอังคารค่ะจะมีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้ผลิตหรือตัว พี พี ไอ นะคะดัชนีภาคการผลิตตัว Empire State Index นะคะก่อนที่วันพุธก็จะมีการเปิดเผยยอดค้าปลีกของสหรัฐนะคะหลังจากนั้นในวันพฤหัสในแง่ของตัวเลขก็จะมีผลสำรวจแนวโน้มธุรกิจจากเฟดฟิลาเดลเฟียนะคะแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์รวมถึงการผลิตภาคอุตสาหกรรมค่ะก่อนที่วันศุกร์จะมีการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐนี่คือ part ของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ เรื่องที่สามการประชุมธนาคารกลางหลายแห่งทั่วโลกค่ะ สัปดาห์นี้จะมีการประชุมธนาคารกลาง สาม แห่งนะคะ ซึ่งเป็น Major Central Bank เลยนะคะ ที่แรกจะเป็นการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดค่ะ เฟดจะประชุมกันนะคะ อังคารพุธนะคะ เราจะทราบผลการประชุมก็คือกลางดึกของคืนวันพุธต่อเนื่องจนถึงวันพฤหัส ซึ่งการประชุมรอบนี้สำคัญมากๆค่ะ เป็นการประชุมสิ้นไตรมาสนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีรายงานทั้ง Economic Projection Dot Plot แล้วก็ถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาเวล ประธานเฟดด้วยนะคะ เดี๋ยวอย่างที่เรียนไปค่ะ วันพรุ่งนี้วันพุธเราจะมาติวเข้มกันเรื่องของผลการประชุมเฟดนะคะ นอกจากเฟดแล้วนะคะ จะมีการประชุมธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี ด้วยในวันพฤหัสนะคะ แล้วก็วันศุกร์ค่ะ จะมีการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ นะคะ เพราะฉะนั้นอีเวนต์เยอะจริงๆนะคะ สหรัฐรัสเซียเจรจากันหนึ่งแล้วนะคะ สอง ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ สาม การประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด สี่ นะคะ การประชุมธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า บี โอ อี และ ห้า การประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ เพราะฉะนั้นข่าวสัปดาห์นี้เยอะมากๆนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ สังเกตไหมคะว่า เวลาที่มีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย มันเร็วขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เป็นวัน Daylight Saving Time Shift นะคะ ในสหรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในสหรัฐจะเร็วขึ้นนะคะ หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญจะขยับจาก สองทุ่มครึ่งในสัปดาห์ที่แล้ว เปลี่ยนมาเป็น หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ โทษทีค่ะ สองทุ่มครึ่งเป็น หนึ่งทุ่มครึ่งถูกแล้วนะคะ แล้วก็ผลการประชุมเฟดค่ะ จากเดิมในช่วงก่อนหน้าจะเปิดเผยในช่วงประมาณตีตีสองใช่ไหมคะ ตอนนี้วันพุธนี้ขยับมาเป็นตีหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือเราต้องปรับนาฬิกาชีวิตนาฬิกาในการลงทุนให้เร็วขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยนะคะ นี่คือปัจจัยพื้นฐานนะคะว่าเราจะต้องตามอะไรกันบ้างในสัปดาห์นี้ ทีนี้มาดูเทคนิคกันดีกว่าค่ะว่าน้องทองเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้มันมีหลาย trajectory เช่นเคย แล้วก็จะเห็นได้ว่าคล้ายคลึงกับวันศุกร์ที่ผ่านมาเลยค่ะเบนเชื่อว่าหลายคนที่ซื้อเอาไว้ในวันศุกร์แถวๆโล หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยอาจจะเล่นรอบไปได้แล้วหนึ่งรอบนะ เพราะว่าจากโลในวันศุกร์แถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยราคาก็ดีดขึ้นมานะคะ ขึ้นมาทำไฮแถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะคะ ก็ถือว่าดีดในเลเวลประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เราจะมามองความเป็นไปได้ดีกว่าค่ะว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในตลาดนะคะ อย่างที่เคยเรียนไปนะคะ เป็นมองว่าตอนนี้ราคาอยู่ในช่วงของการพักฐานนะคะเป็นการพักฐานเพราะว่าชุดที่ขึ้นมาล่าสุดของทองคำนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยจากฐานบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ย เบนมองว่าชุดนี้นะคะ ชุดดีดตัวขึ้นนี้จบแล้วนะคะ เพราะอะไรเบนถึงมองว่าจบแล้วนะคะ หนึ่งเลยค่ะ วิธีการง่ายๆ ถ้าเขาหลุด trend line ในช่วงก่อนหน้านะคะ เนี่ยค่ะ เส้นนี้นะคะ พอเขาหลุด trend line เส้นนี้ปุ๊บเนี่ยก็เป็นการ confirm เบื้องต้นว่าชุดการดีดตัวขึ้นนี้จบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเบนมองว่าตอนนี้ราคาอยู่ในช่วงของการพักฐานพักตัวนะคะ แล้วก็คำถามที่เบนตั้งไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะ เมื่อทองคำอยู่ในช่วงของการพักฐานเขาจะมีสาม wave นะคะ ลงมา หนึ่ง นะคะ ดีดตัวขึ้นเป็น upside corrective สอง แล้วก็ลงมาอีกขาหนึ่งถ้าลงไม่มากก็ถือว่าเป็น buy setup เพื่อที่จะปรับตัวสูงขึ้นต่อนะคะคำถามในวันนี้คือจากการปรับตัวลงนะคะ จากในโซน สองพัน สองพัน กับอีก หกสิบเก้า เหรียญเนี่ย ลงมาถึง low ของวันศุกร์บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด จบแล้วหรือยัง นี่คือคำถามที่เราจะใช้เทรดในช่วงต้นสัปดาห์นี้ค่ะ เพราะว่าถามว่าขาครบหรือยังก็ต้องบอกนะคะว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ครบขาแล้วนะคะ ถึงเป้าสำคัญของเขาบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เบนจะมีการตั้งสมมติฐานหลาย ๆ แบบในคล้ายกับวันศุกร์ค่ะ ถ้าหากว่าราคาชุดนี้จบแล้วเราอยู่ในช่วงของ upside corrective ราคาจะไปไหนต่อนะคะ แล้วถ้าชุดนี้ยังไม่จบราคาต้องหลุดตรงไหนแล้วเราต้องไปซื้อตรงไหน นี่คือคำถามที่เราจะมาตอบกันในวันนี้นะคะ เริ่มต้นแบบแรกกันดีกว่าค่ะ แบบ bull หน่อยๆนะคะ จริงๆก็ไม่ bull มากค่ะ เพราะว่าราคาอยู่ในก้อนของ corrective นะคะ ถ้าหากว่านะคะการปรับตัวลงของราคาจาก สองพันหกสิบเก้า สองพันเจ็ดสิบ จบไปแล้วที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็น low ของวันศุกร์นะคะ trajectory ที่เป็นไปได้ตอนนี้ก็คือจะเป็น trajectory สีเขียวค่ะ ก็คือชุดนี้จบราคาจะเข้าสู่ชุด upside corrective นะคะ upside corrective หรือชุดดีดเนี่ยเราสามารถวัดเป้าได้นะคะ เป้าแรกเราสามารถวัดได้จาก Fibo retracement ซึ่งก็จะวัดจาก สองพันหกสิบเก้า นะคะ มาหา low ของทองคำบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ดังนั้นค่ะ ถ้าหากว่าชุดนี้จบแล้ว หนึ่ง เลยค่ะ ราคาจะไม่หลุด หนึ่งเก้าห้าเก้า ซึ่งเมื่อกี้ลงมา test แต่ก็ยังไม่หลุดนะคะ เพราะฉะนั้น trajectory นี้ยังมีความเป็นไปได้นะคะ หนึ่ง เลยไม่หลุด หนึ่งเก้าห้าเก้า แล้วเป้าล่ะ เป้าดีดจะไปถึงจุดไหนนะคะ ถ้าหากว่าชุดนี้จบแล้ว ราคาจะเป็น upside corrective เพราะฉะนั้นแนวต้านค่ะ จะมี สองสาม แนวนี้กระจุกอยู่ตรงนี้นะคะ แนวแรกจะเป็น Fibo retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ประมาณ สองพัน เหรียญนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ประมาณ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า และ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ประมาณ สองพันยี่สิบเจ็ด ยู เอส โอ นี่คือแนวต้านในกรณีที่ชุดนี้จบแล้วราคาเข้าสู่ upside corrective นะคะ นี่คือเป้านะคะ แต่ค่ะเรายังต้องวัดแบบอื่นด้วยนะคะ เป็นการวัดแบบ Fibo expansion นะคะเบนก็ใช้วิธีการถ้าสมมติว่ามันจบไปแล้วที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า จริงๆ อันนี้อาจจะเป็นขา A ลงมา B นะคะ ซึ่ง B ลงมาใกล้ๆนะคะ in case ว่าไม่หลุดเนี่ยเขาอาจจะเป็นลักษณะของ flat นะคะ ถ้าเป็น flat ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถวัดเป้าได้นะคะเบนก็ใช้ Fibo expansion สีเขียวนะคะ วัดแนวต้านโดยการคลิก หนึ่ง ที่ low ของวันศุกร์บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คลิก สอง นะคะที่ high ของวันศุกร์กลางคืนแถวๆประมาณ หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็คลิก สาม ที่ low ปัจจุบันเพื่อหาเป้าดีดนะคะ ที่เป็น Fibo expansion เบนจะได้เป้าแรกค่ะ ที่เป็น Fibo ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ และ Fibo ยืดขยาย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ประมาณ สองพันสิบเอ็ด ยู เอส ดี ounce เพราะฉะนั้นค่ะ จากการวัด Fibo retracement และ Fibo expansion เบนจะได้เป้าแนวต้านนะคะ ต้านแรกจากกระจุกเบนจะรวบนะคะ ก็จะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ High ของคืนวันศุกร์นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง Fibo expansion ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Fibo retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองพัน เหรียญนะคะ และถ้าผ่านหรือว่ายืน สองพัน ได้ การดีดตัวขึ้นอาจจะมีการยืดขยายไปหาโซนนี้นะคะ บริเวณ สองพันเก้า High ของทองคำนะคะ ในวันที่ สิบ มีนา สองพันสิบเอ็ด นะคะ เป็น Fibo expansion ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในโซนประมาณ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็น Fibo retracement ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือกระจุกแนวต้าน in case ว่าเขาไม่หลุด หนึ่งเก้าห้าแปด ย้ำนะคะ ถ้าไม่หลุด หนึ่งเก้าห้าแปด นะคะ แล้วก็ดีดตัวขึ้นเป้า สอง เป้านี้รออยู่ แต่นะคะ เราจะมั่นใจได้ว่าเขาจะปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดที่ขอ confirmation ก่อนนะคะ ก็คือการผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด high ของช่วงวันนี้ค่ะกรณีที่ยังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ยังมั่นใจไม่ได้นะคะ ว่าชุดนี้จบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะคะ ใครที่มีต้นทุนต่ำๆอยากปล่อยของ จุดนี้จะเป็นจุดทยอยขายก็ถือว่าไม่ผิดนะคะ และถ้าผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ก็จะ confirm ค่ะว่าชุดลงล่าสุดจาก high ของวันนี้มาหา low บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า อาจจะจบแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ใบแนะนำชะลอขายออกไป เพื่อรอขาย สอง เป้านี้ที่เราวัดกันไว้นะคะ นี่คือฝั่งบนนะคะ แต่ค่ะ แต่อีกแล้วนะคะ ทองคำเองตอนนี้เนี่ยถือว่าเขามาต้วมเตี้ยมอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ มันก็หมิ่นเหม่เหมือนกันนะคะ ที่จะสามารถหลุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เบนจะวัดในอีก trajectory หนึ่งนะคะ เป็น trajectory สีส้มนะคะ สีส้มก็จะมีความ bear มากกว่าหน่อยนะคะ bear ในที่นี้ก็คือมองว่า อ๋อ ชุดลงจาก สองพันหกร้อย สองพันหกสิบเก้า เนี่ย อาจจะไม่ได้จบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โลของวันศุกร์ค่ะ การลงมันอาจจะยืดขยายลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นในอีกแง่หนึ่งเบนจะวัดด้วยว่าถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เขาจะไปไหนนะคะ มาวัดกันนะคะ อีกหนึ่งจุดที่เบนมองว่ามันมีโอกาสหลุดก็เพราะว่าพอมาดู oscillator อย่าง อาร์ เอส ไอ นะคะ วันนี้เบนเปิด time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ จะเห็นได้ว่า อาร์ เอส ไอ เองเนี่ย น้องเขาก็ยังปรับหัวอยู่นะคะ ยังไม่อยู่ในโซน oversold หรือว่าขายมากเกินไปนะคะ ยังไม่มีสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence ให้ได้เห็นสัญญาณซื้อ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะหลุด หนึ่งเก้าห้าแปด เป็นว่าก็พอมีนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากหลุด หนึ่งเก้าห้าแปด แสดงว่าชุดลงยังไม่จบราคาจะลงต่อ ดังนั้นถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าแปด อย่าเพิ่งซื้อค่ะ รอก่อนนะคะ มาดูเป้ากันนะคะว่าถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าแปด เราควรจะดูตรงจุดไหนนะคะ ถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าแปด เป็นมองว่ารับแรกค่ะจะคล้ายๆวันศุกร์เลยนะคะ ก็คือในโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งเก้าห้าศูนย์ มาจากไหน หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เป็น trend line เป็นเป็นเหมือนแนวจิตวิทยาด้วยค่ะ กลมๆ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่ง สองพัน อะไรเงี้ยค่ะ เป็นเลขกลมๆที่นักลงทุนทั่วโลกเขาชอบกันนะคะ แต่ point คือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยมันเป็นกรอบล่างของ up trend line เส้นนี้ค่ะ เป็น up trend line ที่น้องทองเขาปั้นมานะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณกุมภาเลยค่ะ up trend line เส้นนี้เนี่ยเป็นเป็นจุดที่หลายๆรอบราคาทองคำมา retest แล้วก็ดีดตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ ซึ่ง up trend line เส้นนี้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ต้นๆ ประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ แล้ว หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ล่ะมาจากไหนนะคะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เนี่ยเป็น Fibo ค่ะ เป็น Fibo ที่เป็นวัดสองแง่นะคะ อันแรกเนี่ยเป็นวัด Fibo expansion สีแดงๆอันนี้นะคะ เป็นวัดคลิกหนึ่งที่ high บริเวณ สองพันหกสิบเก้า มาคลิกสองที่ สองพันเจ็ดสิบ คลิกสามที่ high บริเวณ สองพันเก้า เนี่ยเป็นจะได้ Fibo expansion ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ถ้าวัดชุดนี้นะคะ หนึ่งเก้าสี่หก หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ก็จะเป็น Fibo ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าแปด ไม่ต้องรีบซื้อค่ะ รอดูการตั้งฐานของราคา เอาเป็นว่าเราจะเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งหนึ่งเลย ถ้าเขาสามารถยืนอยู่เหนือ trend line เส้นนี้ได้ ซึ่งจะอยู่ในโซน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดจุดนี้ก็ชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อนค่ะ แนวรับอีกแนวหนึ่งที่เป็นวัดได้คือประมาณ หนึ่งเก้าสามเก้า หนึ่งเก้าสองแปด และต้องเผื่อไว้ตรงนี้เสมอนะคะ แถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ซึ่งจะเป็น Fibo Expansion ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น Fibo Expansion สีแดงที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นฐานของทองคำในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ ดังนั้น logic ก็คือวันนี้ถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าแปด ไม่ต้องรีบซื้อนะคะ รอดู สองสาม แนวนี้นะคะว่าเขาจะตั้งฐานได้หรือไม่ ที่สำคัญต้องเผื่อไม้ไว้ด้วยนะคะ ในโซนนี้หรือโซนนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือตัว อาร์ เอส ไอ ค่ะ น้องยังไม่มีสัญญาณซื้อนะคะ ยังดูแบบดู seller ยังคงคง control ตลาดทองคำอยู่ค่ะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ตัว อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ต่ำกว่า mid line นะคะ ยังมี room ให้การให้ให้มีการปรับตัวลงต่อได้อีก พอสวิชมาใน สามสิบ นาทีค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงวันศุกร์เนี่ยเขาจะมี bull div ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่เข้าสู่โซน oversold นะคะ แล้วก็ยังไม่มี bull div เช่นเดียวกันนะคะ อาร์ เอส ไอ ยังปักตัวลงก็แสดงว่า seller ยังคงคุมตลาดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น wait and see นะคะ รอดูให้ชัวร์ว่าน้องไม่หลุดนะคะ ถึงจะ step เข้ามา buy เพิ่มนะคะ ใครที่ไม่มีของเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นจุดในการหาจังหวะซื้อค่ะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อในจุดใดจุดหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะคะ ก็ใช้วิธีการทยอยแบ่งไม้กันไป ดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะคะ ทยอยขายบ้าง ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด รอได้นะคะ รอดู สอง เป้านี้ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สองพัน นะคะ ผ่าน สองพัน ก็ขยับขึ้นไปรอดูจุดขายแถวๆประมาณ สองพันเก้าร้อย สองพันสิบห้า นะคะ นี่คือตัวทองคำ แวบมาดูบาทนิดนึงค่ะ ค่าเงินบาทนะคะ ยังถือว่าเขาขึ้นมาเทสเป้าเราเลยค่ะ เป้าที่ว่านะคะก็คือหลังจากที่เขาพักตัวลงมาไม่หลุดประมาณ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ดห้า นะคะ ค่าเงินบาทก็มีการกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาขึ้นมาเทสแนวต้านสำคัญค่ะที่เราวัดกันไว้โอ้โหตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ แถวๆประมาณ สามสิบสามจุดสี่เจ็ด ถึง สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง ค่ะ ครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเกิดการพักตัวลงมาในช่วงสั้นๆ การพักตัวตราบใดที่ยังไม่หลุดในโซนประมาณ สามสิบสามจุดสองสอง เนี่ยเชื่อได้ว่าบาทยังมีโอกาสกลับขึ้นไปเทสอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหลุด สามสิบสามจุดสองสอง เนี่ยจะมองว่าชุดการอ่อนค่าของบาทอาจจะจบแล้วนะคะ แล้วบาทเขาก็จะกลับมาแข็งค่าต่อ โดยมีแนวรับแถวๆประมาณ สามสิบสามจุดศูนย์เก้า แล้วก็ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ดห้า เป็นแนวรับถัดไป In case ว่าทะลุประมาณ สามสิบสามจุดสี่เจ็ด สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง ได้ บาทจะอ่อนค่าต่อนะคะ อาจจะมีการยืดขยายไปได้ ซึ่งเป้าต้านบาทที่เป็นวัดได้เนี่ยจริงๆก็นู่นเลยค่ะ ประมาณเนี่ยค่ะ สามสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ สามสิบสามจุดแปดหนึ่ง สามสิบสามจุดแปดห้า เลยนะคะ นี่คือค่าเงินบาท นี่คือทองคำค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องรีบร้อนในการเข้าซื้อนะคะ ดูให้ชัวร์ว่าเขายืนได้แถวๆประมาณ สามสิบ หนึ่งเก้าห้าแปด นะคะ แล้วเดี๋ยวว่ากันนะคะในการเข้าซื้อนะคะ แล้วก็ถ้าหลุด หนึ่งเก้าห้าแปด ก็ลงมาดูค่ะว่าเขาจะตั้งฐานแถวนี้ได้หรือไม่ และทุกครั้งที่การมีการเข้าซื้อแบ่งไม้เผื่อไว้แถวนี้ด้วยนะคะ ราคาดีดตัวขึ้นไปนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ยังวางใจไม่ได้ว่าชุดนี้จบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะคะ ดีดตัวขึ้นไป ทยอยขายไว้ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถือต่อไปรอขายในโซน สอง โซนนี้นะคะ นี่คือตัวทองคำแล้วก็ค่าเงินบาทค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้นะคะเบนขอฝากโปรโมชั่นดีๆของ YLG เช่นเคยค่ะ ตอนนี้วางเงินหลักประกัน ห้าหมื่น สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่ง กิโล เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาททองค่ะ ใครเทรดในตลาด ที เฟก ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำด้วยค่ะ หรือใครนะคะสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็น COMEX Gold นะคะ Indices Futures ในตลาดสหรัฐนะคะตัว NYMEX นะคะ ตัว Oil Futures นะคะ หรือว่าเป็น Cryptocurrency Futures ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ค่ะ ใครออมทองนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง ดอท คอม นะคะ เริ่มต้นออมได้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือนนะคะ ออมได้ในราคา Real Time แล้วก็ไม่มีวันหยุดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ลงทุนด้วยความระมัดระวัง ติดตามข่าวเรื่องของการหารือระหว่างสหรัฐกับรัสเซียอย่างใกล้ชิดสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ